สวัสดีค่ะ กินต้มจืดจ้า นี่ <laughs> แล้วนี่ ไก่หมุนกับขาหมูค่ะ <laughs> นี่ มีผักแอบก็คือแตงกวาค่ะ กินไปคุยไปกันเนาะ เอสเอ็มแบบ
Mhm.
อากาศหนาวๆอย่างนี้กินซุป กินน้ำซุปชื่นใจค่ะ กินต้มจืด Guten Appetit.
Guten Appetit.
กินต้มจืดก่อนเพราะว่าต้มจืดกำลังร้อนๆซดน้ำชื่นใจค่ะ ต้มจืดทำเมื่อกี้นะคะ ทำง่ายๆ ใส่กระเทียม ใส่ไก่ ใส่บวบ แค่นี้พอแล้ว <laughs> สดน้ำชื่นใจค่ะ ทำกับข้าวไม่เก่งก็อาศัยทำง่ายๆเอาโชคดีคุณสามีเขาคนคนกินง่าย เพราะว่าเขาที่นี่เขากินจืดอยู่แล้วเนาะอือหือ มาครั้งแรกเลยเราก็ไม่รู้ เราก็จะหาฟักเนาะ หาฟัก แต่นี่เขาก็คล้ายๆฟักนะคะ จะว่าเหมือนบวบมันก็ไม่ใช่บ้านเรา แต่ว่า เป็นว่าต้มจืดอร่อยใช้ได้ค่ะ ต้มจืดอร่อยสดน้ำกำลังร้อนๆเลยค่ะ ชื่นใจดีจัง <laughs> อยู่กันสองคนก็กินกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ ไก่นี่ก็เดี๋ยวครึ่งตัวนะคุณสามีไปกินพรุ่งนี้ที่ทำงาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะหั่นขาหมูให้เขาด้วย แล้วก็เดี๋ยวหุงข้าวค่ะ หุงข้าวแล้วก็ ใส่กล่องให้เขากินให้เขาไปกิน ก็บอกเขาหลายหนแล้วนะคะบอกว่า ถ้านั่นก็ถ้าเขาอยากกินอาหารที่นี่ให้เขาซื้อกินก็ได้เพราะว่าที่ทำงานเขาอยู่ใกล้ๆกับ อ่าร้านค่ะ เป็นเป็น ช็อป ร้านใหญ่อยู่เหมือนกันก็มี ของขายด้วยแล้วมีอาหารด้วยมีกาแฟด้วยมีอะไรด้วยเพราะว่าอยากไปเที่ยวมาแล้ว วันนั้นคุณสามีเขาไป ไปธุระเรื่องงานเขาเนี่ยค่ะก็แวะไปไปดู